โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง ได้ทำการก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยขอแยกจากโรงเรียนบ้านป่าแฝกนอก โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนบ้านป่าแฝกดอย และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้ขอเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน บริหารงานโดยนายสุวิทย์ชอบจิต ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีการกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในในส่วนของสถานศึกษา หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอง การจัดทำแผนพัฒนาจัดการศึกษาของสถานศึกษา สาม การจัดระบบบริหารสารสนเทศ สี่ การกำหนดงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ห้า การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา หก การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายใน เจ็ด การจัดทำรายงานประจำปี เอส เอ อาร์ แปด การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยจัดการบริหารอย่างมีส่วนร่วม จึงได้จัดการบริหารงาน สี่ ฝ่ายงานดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายงานด้านวิชาการ จัดให้มีด้านแผนงานวิชาการ ด้านหลักสูตร ด้านกระบวนการการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล สื่อและแหล่งเรียนรู้ วิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การนิเทศติดตาม ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สอง การบริหารงานด้านบริหารงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ การจัดระบบการบริหารงานการเงิน การจัดระบบการบริหารงานบัญชี การจัดระบบบริหารงานพัสดุ สาม การบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังและการกำหนดตำแหน่ง การสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วินัยและการรักษาวินัย การบริหารความเสี่ยงและการจัดระบบควบคุมภายใน การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การประชาสัมพันธ์ และเพื่อเป็นการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ ตรงกับการขับเคลื่อนนโยบาย สพฐ และสปป พะเยา หนึ่ง เด็กพะเยาเป็นเพชรน้ำหนึ่ง โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ ได้จัดทำนวัตกรรมร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม S Student นักเรียนคุณภาพ T Teacher ครูและบุคลากรคุณภาพ A Achievement การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน R Resource Based Management การบริหารจัดการมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ผู้เรียนมีสมรรถนะที่ดี มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูมีสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน มีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการพัฒนาตนเองและผู้เรียนเป็นรูปธรรม การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง มีการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาได้ดี สาม มีการสื่อสารภาษาอื่น สี่ การเข้าถึงสื่อเทคโนโลยี ห้า มีการทดสอบเพิ่มผลสัมฤทธิ์ หก มีทักษะด้านต่างๆ เช่น ด้านการเกษตร ทำแปลง จิตอาสาห้าสอ ทำขนม เจ็ด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พี่ไหว้น้อง ตั้งใจเรียน อาร์ Result Based Management การบริหารจัดการมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สอง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม การพัฒนาระบบบริหารจัดการโรงเรียนมีระบบการบริหารงานจัดการที่ดี นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง สุภาพ เรียบร้อย แต่งกายสะอาด มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีตามลำดับ มีคุณธรรมจริยธรรม ครู บุคลิกดี แต่งกายดี มีวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีทักษะในการสอนที่หลากหลาย มีจิตวิญญาณของการเป็นครู ด้านโรงเรียน มีความสะอาด ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้องเรียนมีบรรยากาศที่ดี สะอาด เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น และพร้อมให้ความร่วมมือทุกกิจกรรม อย่างไรก็ตามการดำเนินการจะเกิดขึ้นได้ตามองค์ประกอบนั้น จะต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวของทุกภาคส่วน เป็นการขับเคลื่อนการศึกษาให้เจริญงอกงามสร้างคนต่อไป ขอบคุณครับ